สวัสดีครับอยู่ผมเด็กบ้านนอกระเบิดคู่เลยครับคันนี้ระเบิดคู่ ระเบิดคู่หลังนะครับ ก็จะตาม เทรลเลอร์ยางระเบิดคู่นะครับบนมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้า นี่นะครับคันนี้นะครับ ซูมให้ดูนะ นี่ครับระเบิดคู่ฝั่งซ้ายนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรีบไปไหนนะ เขาก็ไม่จอด เราก็เป็นรถบรรทุกด้วยกันเราก็ปิดท้ายให้เขาหน่อย ตามเขาไป ผมก็จะตามไปอย่างนี้แหละมาดู รีบไปไหนลูกพี่จอดดูยางก่อนกระทะเบี้ยวหมดแล้วมั้ง ก็ไม่รู้ว่าเขารีบไปไหน นี่ครับระเบิดไปคู่แล้วอะ ให้ดูดิ นี่นะครับเนี่ยระเบิดคู่ไปแล้วอะ แล้วแต่เขาไม่จอดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ผมก็ได้แต่ตาม เข้าช่าง เข้าช่างเราก็เข้าช่างตาม ดูตาช่างจะว่ายังไงครับ ยางระเบิด ตอนนี้ก็อยู่ ตาช่าง ก่อนเข้าด่านทับช้างนะครับ ก็ตามอยู่ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ นี่หรือเปล่านะ ตาช่างจะว่ายังไงหรือเปล่านะ มาดูกัน ผมให้ดูชัดๆมันระเบิดคู่หนึ่งไปแล้วนะครับ แต่ ไม่รู้ว่ารถเขาทำไมไม่จอด ให้เขาเอายางมาเปลี่ยนหรืออะไรนะครับเนี่ยนะครับระเบิดคู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ด่านทับช้างนะครับ เนี่ยเนี่ยดูชัดๆเลยนะเนี่ย ไปแล้วตาช่างก็ไม่ว่าอะไร เอาแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปสะกิดบอกเขากัน อ่าไม่ทันละ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ